ออกซ้ายออกขวา
พี่แป๊ะนี่แกสาธิตแต่ละท่าเนี่ยมันเป็นจังหวะมวยขั้นสูงคือมวยสวน
ไปตัวนี้
มันจะเป็น
มวยสวน
มวยบวก
เปล่าพี่มันจะออกของมันเองโดยธรรมชาติของมันอ่ะเพราะพี่ได้
มวยเอาประโยชน์
คือทุกอย่างนี้เราต้องเอางี้ว่าสี่หมัดเนี่ยหมัดสี่หมัดเนี่ย
เรียนพื้นฐานมา
มวยต่อยไม่ใช่ห้ายก
หมัดสี่หมัด หมัดสี่หมัดเนี่ย มีหมัดตรงหมัดเสย หมัดเวียงแล้วก็หมัดสกูลฮิวเนี่ยหมัดโขกเนี่ย
หมัดโขงนะมันน่าจะเป็นหมัดขว้างมันก็เป็นขว้าง
หมัดขว้างควายที่
ขว้างเหมือนกันนะ
อันนั้นอ่ะ
มวยโคราชเรียกหมัดขว้างควาย
พี่แต่หมัดสกูลฮิวคือถูกพวกศีรษะไง
มันไม่ใช่ skin heel มั้งมันต้องเป็นหมัด screw heel หรือเปล่า
มัดสกู
screw heel มันจะเป็นหมัดอย่างเงี้ยลูกมันจะเป็นหมัดปั่นเนื้อหาเนี่ยล้วง
ไม่ตัวข้างบนดิตัวบน
ถ้าบนเนี่ยมันจะเป็นหมัดขว้างนะลูก
หมัด
มันจะเป็นหมัดขว้าง
ไม่หมัดสกูลฮิวตัวนี้
ถ้ามันเป็นอีกอันนึงก็หมัด เวียงเนี่ยมันหมัดขวาที่ว่าเวียงเอามันจะมีที่พิเศษคือเอาตรงนี้ ขว้างเหมือนกับเราท่อนแขนฟาด เหมือนกับนักแข่งฟาดมายึด ไม่เอาฟาดอย่างนี้
นั่นแหละเขาเรียกหมัดขว้างควายของมวย
พิมพ์เสร็จแล้ว
ขว้างจากบนฟาดตัดลง
โคราช
พิมพ์เสร็จไหม
มางี้จะไป
พิมพ์เสร็จส่งมาทางไลน์
ไม่
ที่นักมวยพระราชทานถ้วย
เดี๋ยว
ให้มัน
พระราชทานคนล่าสุด
ปริ้นมา